โอ้
อุ้ย
บีแตก
อุ้ย
เอาสู้เขาเพื่อน
อืม
เอาบักเสียบ ไม่เห็นอย่างอยู่นี่
โอ้ มาล้างเป็ด
เอาใส่เป็ดน่ะเบิ่งดู
นะ
โอ้มึงก็ได้เป็ดตัวใหญ่เด้มึงเฮ็ดหยังกินนี่
โอ้ย ก็ว่าสิเฮ็ดไอ้เป็ดใต้น้ำแล้วคือ ท่านผู้ชม อยากเอาไปเฮ็ด ลองเบิ่งอะนะเมนูนี่ เด็ดเด้
แม่นบ่เออเออเอากูก็อยากอยู่
เออ
อยากคือกันดอกเป็ดใต้น้ำนี่
นะ คือป่ะ
คือคือคือ
ไปเถอะ หาสิแตกรถ ตามมันนี่
ขั้นตอนแรกเฮ็ดหยัง
โลคนเนาะ
ลูกคนบ่
แมน น้ำต้มเดือดๆใหม่ๆเด้อครับนี่
น้ำร้อนบ่นี่
น้ำร้อน
ร้อนหลายบ่
หลายแล้วเนาะเดือดเดือดใหม่ๆเด้ เออนั่น
เป็นหยังต้องเอาเป็ดจุ่มน้ำร้อน
เอามันลวกง่ายเนาะ
ให้ขนมันออกง่าย
แมน เอานี่ ดีลวก
จังสิคือได้แล้วแม่นบ่
ได้แล้วนี่ลวก ง่ายแล้ว
โอ้
ให้มันท่วงมันดู อืม นี่นะครับ โลกคนแล้ว
เราคนแล้วแล้วบัดนี้
ขาวสะอาด
บัดนี้เฮ็ดหยังต่อเราคนแล้วล่ะ
เอาไปล่นไฟครับ นี่ครับไปเก็บ ซุ้ม ขนเส้นน้อยๆนะครับ มันออก โดยการเอาไปลนไฟนะครับ ไปไปครับมานี่
เป็นหยังต้องลนไฟนำ
เอาให้ขนนี่เด้นี่ขนน้อยๆมันออก
อืมให้มันเกลี้ยงขึ้นบ่
แม่
มันนี่บ่อนตั้งหลายคือบ่บ่บ่เอาไปลนมาลนหยังหม้องนี้บัดนี้
มันลม มันลมครับ
ลนทั้งตัวเลยบัดนี้
แม่น ลนจนมันเหลืองนี่ครับเหลืองเลยครับ
โอ้หนังมันสีเหลืองแม่นบ่
เหลืองงามๆเลย
คันเป็นไก่เฮ็ดคือกันวะเฮ็ดคือกัน
คือกันครับ
เพื่อพี่น้องบางคนเพิ่นบ่เคยเฮ็ดนะ
โอ้
เพิ่นสิได้เฮ็ดถูก แต่ว่าคันเพิ่นไปเฮ็ดแล้วมันบ่แซ่บนี่เชฟผมรับประกันอยู่บัดนี้
รับประกันครับ
คันบ่แซ่บให้เฮ็ดจั่งใด
มีหมาอยู่เฮือนอยู่บ่ครับ
<laughs>
เอาละครับ
เสียบเบิดดิ
เทมันโลด อยู่เฮือนคือบ่เฮ็ดติ
มันบ่คักมาเฮ็ดอยู่งาน
บ่คักครับ
เฮาสิกินข้าวเสียบนี่บรรยากาศมันต้องได้ครับเด้
อ่า
บรรยากาศดีอาหารอร่อยเนี่ยบ้า น้ำเหลืองๆจะเกี่ยวเนาะ
แม่นน้ำเก๊กฮวยบ่
เออคือสิคัก แต่ว่าบ่เคยพ้อสีเหลืองเลยพ้อแต่สีขาวว่ะ ใสๆอย่างเดียวเลย
ประมาณนี้ครับ
แล้วแล้ววะนี่ ล้นขนแล้วยัง
แล้วแล้ว
แล้วแล้วโอ้ยเกือบบ่ได้กินห่ามเลย
อืม
มันนี่เฮ็ดจั่งใดต่อ
ก็เอาไปชำแหละนะครับสับ
เอาไปคั่ว
เอาไปคั่ว ไปแยกชิ้นส่วนครับบัดนี้
ไป เฮ็ดหยังไงนี่เฮ็ดหยังต่อไปนี่
แล้วก็มาล้างครับพี่น้องมาขัด
โอ้
นี่ครับตามนี้
ใส่ใส่หยังนี่
เกลือกับใบตะไคร้ครับ
เออใส่ตะไคร้ โอ้มันก็สิเหลืองขึ้นแม่นบ่
ออกขัดออกใช่เนี่ย ขาวครับ
นี่ครับวิว
อ่าก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็เอาไปล้างน้ำอีกหนึ่งน้ำ มันก็จะสะอาดนะครับ นี่ครับหน้าตาที่ จากที่เขาล้างล้นแล้วก็ล้างเนาะครับล้างแล้วเนาะ
ก็สิเหลืองๆ
ประมาณนี้ครับ หัวมันครับ
เอาไปเฮ็ดหยังหัวมัน
จะไปย่างท่าดีนะครับ
อืม เมนูเด็ดเลยวะเนี่ย
เนี่ย หน้าตาประมาณนี้นะครับ
ถ้าดีย่างบ่
แมน นี่จะมักสูตรพิเศษครับอันนี้
พักหยังสูตรพิเศษ
ปิ้งปลาแดกครับ
ปิ้งปลาแดกโอ
แม่น้
อันนี้ก็คักเด้
ปีกเป็ดปิ้งปลาแดกนะครับเป็ดเฮาแล้วแต่เฮาสิเฮ็ด เมนูครับแล้วแต่ผู้มัก
โอ้เธอเรียกว่าสิใต้น้ำอย่างเดียว
เออ
บ่แม่นซ้ำหลายเมนูตัวนี้
อ๋อมันก็เป็นส่วนของมันอยู่
โอ้ ตีนนี่เฮ็ดหยังตีนนี่
ย่างมัก
ย่างคือกัน
ปลาแดกเกลือปลาแดก
มา เข้าท่าเว้ยเมนูมื้อนี้
ขาดแต่น้ำเก๊กฮวยครับตอนนี้ น้ำเก๊กฮวยจักแก้วก็สิชื่นใจครับนะ
เออ นี่อันนี้คือส่วนที่สิย่างกันบ่
แม่น นี่ครับ ผมจะตัดดากมันก่อนนะครับบางคนบ่ฮู้นะครับว่า ดากนี่เป็นส่วนสุดท้ายแต่เวลาฟ้าวแบบ คือฟ้าวแบบเวลาสิปิ้งก่อนจั่งซี้บางคนเอาเอาดากมาปิ้งก่อนเอาหัวมาปิ้งก่อนนี่ครับ
โอ้เชฟโอมนี่ชำนาญอีเด้กับเรื่องครัวนี่ครับ
คั่วยังล่ะ
ครัวเป็ดครัวไก่นะครับ
สูตรเป็ดนะครับ
นี่คือส่วนที่เราจะไปย่างนะครับ
ใช่
หัวนี่ห้าบี
แมน ปีก
โอ้
ปีกนี่ปิ้งปลาแดก
ปิ้งไปแดกดากดีห้วยเกลือ
ดากก็ ท่าดีคือกัน
ห้าดี
แซ่บ
โอ้คือเขาว่าอยู่ในเพลงกันเนาะหัวเป็ดท่าดีอันนี้วะเฮ้ย
แม่น
อ๋อ ส่วนที่เหลือสิไปเฮ็ดเป็ดใต้น้ำแม่นบ่เนี่ย
แม่นครับผมจะแยกแยกแล้วบัดนี้
อู้เบิ่งเนื้อมัน แดงเนาะ
นะครับ
สีคือเนื้องัวนี่ไหม
นี่ครับพี่น้อง
เนื้อแดงครับ เนื้อไก่บ่คือเนื้อไก่เนาะเนื้อไก่มันขาว
คันบ่เกรงใจกล้องนี่ผม จำจุแล้ว
ว้ายคือสิโหดแท้เอา เธอมีคนคอมเมนต์ว่าให้ให้กินให้เบิ่งแหน่สิบ่ได้กินอีหลีซะบ่ล่ะ
<laughs>
เอ้อ
เออ
ใครอยากให้เชฟโอมมันกินจุเป็ดเด้อครับคอมเมนต์ไว้เด้อครับ คันฮอดยี่สิบคอมเมนต์เนี่ยเชฟโอมสิกินให้เบิ่งนะครับ
นี่ครับนี่ เนื้ออกไหมครับ
อืมเนื้อเนื้อ
ปกติเขาสิเอาไปลาบนะเนื้อส่วนนี้ มันหลายนะ
เนื้อมันหลาย แต่ว่ามันบ่คืออกไก่เนาะอกไก่มันสิแห้งๆเนาะ
แม่น
อกเป็ดนี่โอ้ยแซ่บ
เดี๋ยวเชฟผมขอไปย่างปลาแดกจักตอน
เออ
จักชิ้นหนึ่งนะ เอ้ยเนาะ
แม่น กินจั่งใดจั่งสิเหลือเป็ดตัวเดียวกินสองคนบัดนี้แหม
ย่างปลาร้าครับ
โอเค
ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หัวมันนะครับ เสียไปเฮ็ดเมนู
อันนี้ยังเนี่ย
ดีครับดีดี
บีโอ้อันนี้บ่สิไปทาหัวเป็ด
นี่ ตูดนะครับ
อันนี้ตูด อันนี้อก
อันนี้จะเอาไปมักปลาแดกครับมันนี่ ส่วนอกมันนะครับ
อืม
อกปีก
ปีก
เท้า
ตีน ตีนก็ว่าตีนเนี่ยโอ๊ย เท้าบ่ซั่น
ตีน
เออ อันนี้พวงไข่
ครับ
โอ้ตับไหม โฟกานะครับอันนี้โอ้บ่แม่นเนาะอันนั้นมันตับห่านนี่ตับเป็ดครับ
ตับเป็ดนะ
อันนี้ที่เด็ดเลยอันนี้ที่เด็ดเลย
พวงไข่นะครับ
หากินยากเด้อครับเลือกยากเด้อบ่คือหมักทุเรียนเด้อคอแล้วมันสิฮู้โลด
ไข่พวงไข่นะครับผมส่วนนี้เช็ด เป็ดใต้น้ำนะครับ ส่วนนี้จะผมจะเอาไปย่างนะ
ต่อไปให้ยังมันนี่เทียบ
มาครับวันนี้ได้ขั้นตอนการตำเครื่องเทศแล้วครับ
บ่เอาลุยสันหิวเลยเด้นี่บ่เรียกว่าเทื่อแต่เช้าจนค่ำ
แม่น แต่เช้าจนค่ำเมนูเดียวนี่
เอาละแห้งโดนแห้งเสียบเนาะ
เยี่ยมครับ พริกขี้หนู จากสวน
ทำให้มันแหลกประมาณนี้ ใบมะกรูด
หอมไปถึงพังโคนเลยเธอเลยชีเชียว <laughs> เอาครับหลังจากเครื่องแล้วแล้วครับวันนี้
บ่ เป็นหยังต่อมานี่ตามเครื่องแล้วล่ะ
เอาลงหม้อนะ
โอ้ลงหม้อแล้ว โอ้กูสิได้กินแล้วบัดนี้ เป็นหยังที่ใส่หม้อนี่เทียบ
เนื้อลงเลย
ฮะ
ถ้าใส่หม้ออื่นมันสิเฮ็ดใต้น้ำบ่ได้ครับนี่ครับ
บ่
เหตุผลที่เฮ็ดใส่มันสิเป็นลักษณะนี้นะครับสิเอาน้ำไว้อยู่ข้างเทิงนะครับ
อ๋อก็เลยใส่หม้อนี่
ติดตามขั้นตอนต่อไปครับ
เครื่องที่ตำไว้
ครับ อืม
อืมเบิ่งครับ ได้เครื่องมั้นะ
ส่วนผสมครับเครื่องปรุงนะครับ
เกลือ
เกลือเล็กน้อยน้ำกระเทียมดอง
ต้อง
อืม ซอสปรุงรส ตาลนะครับ
นี่นี่เคล็ดลับความอร่อยบ่ดิ
รสดี
ห่วยน้ำตาลบ่นี่มันก็ใส่หลายแท้
<laughs> น้ำตาลเม็ดบางครับ เข้านะครับ ต่อไปกับข้าง หม้อเลยครับ เอาข้างหม้อนะครับ ปิดฝาหม้อครับ
เอามันคือบ่ใส่น้ำ
เอา ยังสิใส่อยู่
มันสิบ่ไหม้บ่
มันถ้าเบิ่งรถ นักสันสิว่าไก่ใต้น้ำบ่เนาะ นี่
น้ำอยู่ข้างเทิงนี่นะ
แมน
โอ้ย เฮ็ดไปอีกแล้วเนาะ มันสิได้กินอยู่บ่ล่ะเป็ดนี่
เสือฝีมือเสียผมรถ
อ๋อสีเชียสัน อันนี้เฮ็ดหยังกันนี่
กันฟิวครับ
กันฟิว
มันสิใช้หลักการใน สูตร สุญญากาศนะครับ
อืม
บ่ให้อากาศมันออก ครับ
อันนี้คือเราเราเอาทิชชู่จุ่มน้ำแล้วอัดไว้ป่ะ
แม่น เลียนแบบมาจาก เอ่อ เตาอบ สุญญากาศนะครับ ที่ไปที่มาของไก่ใต้น้ำเพราะหลักการเนี่ยไม่เห็นครับ
โอ้ที่ซื้อเพิ่นว่าไก่ใต้น้ำนี่เพราะว่าน้ำมันอยู่ข้างเทิงบ่
แม่นเขากดไว้ซื่อครับบ่ให้อากาศมันเข้าให้มันหนัก
ไม่คิวเด้อ
ไอ้คิวซะก่อนเออนั่น รอครับ
รอหยัง
รอสุก
เอา
รอให้น้ำมันข้างเทิงมันจะเดือดนะครับมันร้อนมันจะเดือด เราสิเปลี่ยนประมาณสามเทื่อได้กินครับ ระหว่างรอ เป็ดใต้น้ำนะครับ เราก็มา ย่าง ของแซ่บครับบัดนี้
โอ้
อุ้ย
บีแตก
อุ้ย เสียดายครับเสียดาย
ของเสียบเนาะ
ของแซ่บเด้
ตัวเดียวมีหน่อยเดียวนึงเว้ย
แม่นเนี่ยครับ มันแซ่บอยู่ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชม อืม อืม จัดไปเลย
มีใส่หยังลงไปเนี่ย
ใส่แต่ปลาแดกแล้วครับ
ปลาเดียกับเกลือ
อืม
เท่านั้น
แม่นครับ
ถ้ามีกระเทียมบ่ได้เนี่ย
ว่า เอาปีกมันก่อนก็แล้วกันครับ เอาละครับ จาก ที่เขาถามากับน้ำข้างเทิงมันเดือดแล้วครับอันนี้คือรอบแรกนะครับ รอบแรกมันสิประมาณนี้นะครับ
อันนี้ก็ตักน้ำบอกออกบ่
ตั้งน้ำออกก่อน เขาจะเปลี่ยนน้ำนะครับ นะครับน้ำมันร้อน
อืม ถ้าเราบ่เปลี่ยนน้ำนี่มันใหม่กันบ่ เดี๋ยวมันสิเป็นหยังบ่คันบ่เปลี่ยนน้ำ
เอ่อ อาจจะใหม่ก็ได้นะครับข้างล่าง เพราะว่ามันต้องเอา เย็นไว้ข้างเทิงนะครับ ร้อนไว้ข้างใต้นะ
บัดนี้เราเฮ็ดจั่งซี้อีก
อีกสามเทื่อ
เป็นเทื่อนี้เทื่อที่สอง
อันนี้เทื่อแรก แมน
เทื่อแรก
แมนครับ
อีกสามเทื่อจั่งมาเบิ่งกัน
อีกสามเทื่อ
ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะข้างในแม่นบ่
ครับ แมนครับ
มึงอย่าตั๋วกูเด้อบักเสียบ
อุ้ยถ้าเบิ้งรถ
เอาน้ำไว้ข้างเทิงเอาเป็ดไว้ข้างใต้ว่าซั้น
เป็ดใต้น้ำครับพี่น้อง ครับผมหลังจากไปเปลี่ยนน้ำเป็ดโอเป็ดเนาะครับข้างเทิงเนาะ ระหว่างที่รอนะครับ นี่ครับ เขาก็มาย่างทานี่คือ โอ้ยได้แล้วนี่ปีก
อืมเป็นตาแซ่บจังวะ
แล้วตูดมานี่ครับ โอ้ยมักมักดีนะครับพี่น้อง
นี่ ทีเด็ดเลยมั้ยนี่
แมนหัวมันก็ เดี๋ยวยังไม่ได้ครับเอาอีกสักหน่อย
เอาอีกจังหน่อยบ่
โอ้ยเนื้อ
เอานี่ก่อนเอานี่ก่อนนี่ เอานี่ก่อนนี่ไหมนี่เออ
เอาบ่ เอ้ย ซิมเนาะ
โอ้ยกูถ่าจน
อ๋อ
พูดครับพูดให้เบิ่งเด้อ
อ๋อ
แต่เว้นที่ตกดินแล้วเอา เฮ็ดตั้งแต่ อันแดดร้อนเปรี้ยงๆอยู่
โอ้ย
อืม
ของแซ่บเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะได้กินก็ธรรมดาแหละ
อืม เอาเบิ่งดูเป็นจั่งใดเอา โอ้ยตากล้องก็อยากแต่ว่าก็ต้องถ่ายก่อนเด้ เอาสู้เขาเพื่อน
อืม ตามที่คิดครับ
เป็นจั่งใดรสชาติ
ขมนัวอำลำ
อืม
มันแซ่บอยู่แล้วครับถ้าถ้าดีนะครับงั้นเป็นของอย่างที่เข้ากัน
อ่า
ทีนี้ครับ สูตรกับหัวเนาะครับเป็ดแต่ไผ่บ่เคยเฮ็ดบ่เคยลอง
เออ
กะไปลอง เฮ็ดกินเบิ่งครับ
เอาชิมปีกนะมานี่ปีก
แซ่บครับ มักปลาแดกครับอันนี้
นี่ปีกนี่ปลาแดก
อืม
อ๋อ อู้ยคนน่ะ
อืม
เป็นไง
บ่ผิดหวังครับ
อืม รสชาติเป็นไง
นัวๆครับ
นัวๆ
นัวปลาแดกหอม หอม
อันนี้ใช้ได้ปลาแดกกับ
หอมปลาแดกกับเกลือ
กับเกลือสำนั้นเนาะยังเสียบเนาะ
แม่น มันจะหอม
เอาอย่าคำดูเออ
อืม
อืม บู๊ยข้างในนี่แหละไข่แน่เนาะเฮ้ย
อ้า
<laughs>
โอ้ ในการครับพี่น้องครับ เอาละครับจากโอ้ที่ถ่ามากประมาณ ชั่วโมงหนึ่งเนาะครับค่ำพอดี พระอาทิตย์ตกดินพอดีครับ มาชมมึงเลยครับ หน้าตาเป็นยังไงนะครับเนาะ โอ้ ได้อยู่ได้นี่เนาะ ปาด
โอ้บ่ใหม่คือมันว่าดีว่ะเสียบ
เฮ้ย
โอ้น่าแปลกประหลาดว่ะ ไปจัดการตัวเฮามานี่
บ่
อืม
ไป
ถ่าจนค่ำเว้ยก็สิได้กิน ไป
ไปครับหาชิมครับ เอาละครับวันนี้เฮาสิมาเฮ็ด การชิมนะครับ เขา
เบิดมือ กว่าจะได้กินเบิ่งโลดพี่น้องเอ้ยจนค่ำพุ่นน่ะ
เพื่อจะได้กิน แล้วก็
จนบ่เห็นฮอดเหียง
สรุปแล้วเบ็ดเสร็จแล้วใช้สมมุติเอ้ยเวลาประมาณ สามชั่วโมงครับ
อืม
ในเมนูนี้นะครับ นะครับ
นี่ครับ
มาชิมกันครับ
โอ้เป็นอะไรเสียบดีวะ เอา
บรรยากาศเนาะ
ลุย
อีหยังมันท่านี่
อืมกินเนี่ยก็ได้นี่ครับ
พอครัวออกกว่านี้อันนี้มันไหมครับไข่มันไหมครับ
อืม
อ่า
เพื่อดีป่ะ
อืม
หอมเนาะ
แม่นครับ หอม
หอมเครื่อง
เปื่อย
อืม
อืม
เปื่อยป่ะ
แต่ก็เพราะว่า เป็ดใต้น้ำอะครับ
ไข่ป่ะนะ
เป็ดใต้น้ำนะครับ มันมาเขานิยมเอาไก่เนาะครับ ไก่ที่มันมีอายุเนี่ยจักหน่อย
วันเมื่อใหม่กันอัศจรรย์ใจแล้ว
แม่นบ่
เสียพ่อมันเนี่ย
บอกแล้วมันบ่ใหม่ มาทำไว้ใส่น้ำ
อืม ขาดลูกโดดมา
ตับครับพี่น้องครับ เอาตาก็
อืม
ตับครับ อืมอืม
ให้กินไปหรือเปล่าเนี่ย
อืม
ห่วย ไปเลยแต่ทางตรงเลย อืม
เหนือ อืม มา
แซ่บ มันหอมไหมมันหอมเครื่องครับ เครื่องหลายขนาดเลยหอมมากเลย
อืม
ตอนทานนะศูนย์อยู่เด้ แต่พอได้ชิมเนี่ย
ชอบอ่ะ
อืมซอสศูนย์ล่ะคุ้มค่ากับการรอคอย ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ เป็ดใต้น้ำสูตรเซฟโอมเนี่ยโอ้แซ่บแซ่บ
ผู้ใดอยาก
อืม
ครับ มันก็ใช้เวลาแหน่หน่อยครับแต่ว่า ถ้าเรื่องรสชาติแล้ว สุดยอดครับ ให้ดีครับรับประกันได้เลยครับ
บ่แพ้ไผแน่นอน
แม่นครับเมนูนี่ อืมหอม
แซ่บบ่
อืม ตากล้อง
หืม
บอกลาท่านผู้ชมดู
อ๋อเพิ่นยังแซ่บน้ำเฮาอยู่เลย
บ่
ล่ารถบ่
เด้อ
แต่เพิ่นอยากเพิ่นคืออยากเพิ่นสิไปเฮ็ดน้ำเนาะ
แมน แมนครับ
อืม เอาได้ครับมาเนี่ย เดี๋ยวผมกระซิบผมก็ขอตัวลาแล้วมาถ่ายไก่บ้านพร้อมมืดพร้อมมา
แมนครับมืดแล้ว
จักสิมีสุกี้น้ำอยู่บ่ จังไดก็คันมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับผม
ให้กับช่องกินครับ คันอยากให้เชฟอมเฮ็ดเมนูหยังก็คอมเมนต์ไว้เด้อข้างใต้ คันเชฟอมเฮ็ดได้ก็สิเฮ็ดให้กินครับ
ครับ
สำหรับมื้อนี้ก็ไปก่อนครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม
อืม ยังแซ่บอยู่เนาะ
อืม